สึกจากจักระที่ 1 โดยการเคลื่อนจิตไปทีละจักระจนครบ7จักระ แล้วแผ่ขยายความรู้สึกนั้นคือการทำสมาธิเพื่อปรับสมดุลพลังงานในร่างกาย โดยเริ่มต้นจากจักระที่ 1 มูลาธารจักระ ที่บริเวณก้นกบซึ่งเป็นฐานของร่างกาย จากนั้นค่อยๆเคลื่อนจิตไปยัง จักระที่ 2 สวาธิสถานจักระ บริเวณสะโพก จักระที่ 3 มณีปุระจักระ บริเวณลิ้นปี่ จักระที่ 4 อนาหตจักระ บริเวณหัวใจ จักระที่ 5 วิสุทธิจักระ บริเวณลำคอ จักระที่ 6 อาชนะจักระ บริเวณระหว่างคิ้ว และสิ้นสุดที่จักระที่ 7 สหัสราระจักระ บนสุดของศีรษะ การเคลื่อนจิตไปยังจักระต่างๆ และกำหนดความรู้สึก จักระที่ 1 มูลาธารจักระ รูทชาครา ตำแหน่ง ฐานของกระดูกสันหลัง ความรู้สึก เริ่มต้นที่ความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยและมีรากฐานที่แข็งแรง สี แดง จักระที่ 2 สวาธิสถานจักระ ซาครัลชาครา ตำแหน่ง บริเวณสะโพกและอวัยวะสืบพันธุ์ ความรู้สึก ส่งเสริมความสุขความคิดสร้างสรรค์และความยืดหยุ่นทางอารมณ์ สี ส้ม จักระที่ 3 มณีปุระจักระ โซลาเพล็กซัสชาครา ตำแหน่ง บริเวณลิ้นปี่ ความรู้สึก สร้างความมั่นใจในตนเองความชัดเจนทางจิตใจและพลังส่วนบุคคล สี เหลือง จักระที่ 4 อนาหตจักระ Heart Chakra ตำแหน่ง บริเวณหัวใจ ความรู้สึก เปิดหัวใจสู่ความรักการให้อภัยและการเยียวยาทางอารมณ์ สี เขียว จักระที่ 5 วิสุทธิจักระ Throat Chakra ตำแหน่ง บริเวณลำคอ ความรู้สึก เชื่อมโยงกับการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ ความจริงใจและการแสดงออก สี ฟ้า จักระที่ 6 อาชนะจักระ Third Eye Chakra ตำแหน่ง บริเวณระหว่างคิ้ว ความรู้สึก ส่งเสริมสติปัญญาการหยั่งรู้และการเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณ สี ครามหรือม่วงเข้ม จักระที่ 7 สหัสราระจักระ Crown Chakra ตำแหน่ง บนสุดของศีรษะ ความรู้สึก เชื่อมโยงกับความสำนึกรู้แจ้ง ความสงบภายในและการตระหนักรู้ทางจิตวิญญาณ สี ม่วงหรือขาว การแผ่ขยายความรู้สึก เมื่อเคลื่อนจิตไปจนครบทั้ง 7 จักระแล้ว ให้นำความรู้สึกที่สร้างขึ้นในแต่ละจักระกลับมารวมกันที่บริเวณหัวใจ แล้วค่อยๆแผ่ขยายความรู้สึกนั้นออกไปให้ครอบคลุมทั่วร่างกาย จากนั้นจึงปล่อยความรู้สึกนั้นออกไปสู่ภายนอก เพื่อสร้างสมดุลและเชื่อมต่อกับพลังงานโดยรวมของตนเองและสิ่งแวดล้อม ข้อมูลภาพรวมโดย AI เมื่อจิตตั้งมั่นและสัมปชัญญะรู้ถึงความรู้สึกไหวที่เกิดขึ้นและดับไปที่กลางอก เป็นสภาวะที่เกิดจากการเจริญสติขั้นสูง ซึ่งสภาวะนี้จะรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงของร่างกายอย่างละเอียด โดยเฉพาะการขยับไหวที่เกิดจากการหายใจ และเกิดขึ้นที่บริเวณกลางอก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของจักระหัวใจ Heart Chakra ที่เป็นศูนย์กลางของความรู้สึกและอารมณ์ การปฏิบัติธรรม นี่คือสภาวะที่ละเอียดกว่าการรู้เพียงแค่ลมหายใจ โดยเป็นการรู้กายและใจที่ลึกซึ้งขึ้น โดยเฉพาะการรับรู้ถึงความรู้สึกผุดไหวในบริเวณกลางอก ความรู้สึกไหว ความรู้สึกไหวที่เกิดขึ้นและดับไปนี้ คือการรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ละเอียดอ่อน ที่เกิดจากการหายใจและสภาวะนี้เป็นที่รู้จักในเชิงกายสิทธิ์ว่าสัมพันธ์กับจักระหัวใจ Heart Chakra จักระหัวใจ บริเวณกลางอกคือที่ตั้งของจักระหัวใจ ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของการรับรู้ความรู้สึกและอารมณ์ต่างๆ สรุป สภาวะนี้เป็นการรับรู้การเปลี่ยนแปลงของร่างกายและจิตใจที่ละเอียดอ่อน เป็นการเจริญสติในระดับที่สูงขึ้น โดยการรับรู้ถึงความรู้สึกไหวที่เกิดขึ้นและดับไปที่กลางอก ซึ่งเชื่อมโยงกับจักระหัวใจอันเป็นศูนย์กลางของความรู้สึกและอารมณ์ ข้อมูลภาพรวมโดย AI